สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube เม้งคอนหวันครับวันนี้ พบกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องทาง YouTube และแฟนเพจของเรา เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชม สถานที่ต่างๆในเมืองจีนหรือประเทศจีนในเมือง Shanghai นะครับผมว่า บรรยากาศเป็นอย่างไรสถานที่มีอะไรบ้าง วันนี้ ก็ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ในช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์ในแฟนเพจ ของเราด้วย วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปนั่งรถ ทัวร์ครับ รถทัวร์2ชั้นเปิดประทุน หรือว่ารถบัสนั่นเอง บัส2ชั้น ที่เปิดหลังคาชั้น2นะครับผม เราไปชมภาพบรรยากาศต่างๆว่า สองข้างทางในเมือง Shanghai และถนนใน Shanghai นั้น สวยงามมากน้อยเพียงใดและก็ไป ยามเย็นก็ไปชมไฟแสงสีเสียง ตามถนนที่เขาขับพาเราไป ก็ สักครู่ครับไปชมกัน Let's go ครับผมตอนนี้เราก็ได้มานั่งบนรถแล้ว ว่ามันเป็นยังไง สักครู่เราจะ รอเวลาครับรอเวลา 5:30 นให้รถออกไปแล้วเราจะไปชมภาพบรรยากาศ ทั้งสองฝั่งริมทางข้างถนนและไปชมบรรยากาศผู้คนกัน อันดับแรกไปชมข้างๆกันเลยครับซ้ายมือผม แก้ว เก่งสเต็ปไฟ
รู้เรื่อง
เก่งสเต็ปไฟ อยู่ช่องไหน
ช่องเก่งสเต็ปไป ไม่มีช่อง
ครับตอนนี้รถก็ได้เดินทางออกแล้วเราก็ไปชมภาพ สองข้างทางกันว่า
哦好，
ไฟแสงสีเสียงนั้นสวยขนาดไหน
好，发给你了。
เต็มดอกเลย
我觉得有一点，
ตอนนี้รถเดินทางออกไปแล้วเรามาดู
是冷的。
สองฝั่งข้างทางครับ ว่าเป็นยังไงเราไปดูภาพด้านหน้ากันเลยอันดับแรก นี่อันดับแรกครับ ทางขวาจะเป็นตึกนะ เป็น shopping mall ครับ
有做合作
开始。
K11
เดินแล้วว่าไงเด็ก รถออกเดินทาง ลมแรงมากเลย ดูภาพด้านหลังกัน เดี๋ยว นี่ครับก็ ติดต้นไม้ครับวิวด้านหน้า มันมีชมตึก ต่างๆสวยงาม ครับตอนนี้เราก็มาถึง จุดชมวิวอีกหนึ่งที่ครับที่เรียกว่าไหว้ทานครับผม ก็ไปดูภาพบรรยากาศทั้งสอง ตอนนี้ไฟตึกทั้งสองฝั่งยังไม่เปิดไฟนะ เราไปดูครับ ประมาณนี้ นี่ครับ นั่งรถชมบรรยากาศ ทั้งสองฝั่งครับ ที่ฝั่งไหว้ทานเดบัน ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งตึกครับตอนนี้ยังไม่เปิดไฟนะ นี่เป็นบรรยากาศ ถนนครับผม ด้านหลังของรถครับ ยามค่ำคืน ประมาณนี้ ตอนนี้ก็จอดรถครับรับคนเพิ่มขึ้นมา อีกหนึ่ง มันมีคนลงไปแล้ว
还可以。哎，那我们抢这边来，3、2、1，走你！
ครับผม ตอนนี้เราก็ยังนั่งบนรถอยู่นะแล้วก็ตอนนี้ไฟเปิดแล้ว สองฝั่ง ไฟสองฝั่งเปิดแล้วเห็นไหมครับด้านหลัง สักครู่รถวิ่งเราก็จะไปถ่าย สองข้างทางครับ ชมไฟต่างๆตามเราไป ระหว่างรอรถ ขับไปต่อแล้วก็สองข้างทางไฟครับตึกสวยงาม ชมไฟ รถแล้วไปแล้ว อะไร นี่ตามไปครับ
对啊，是，光头好非常美。看那边和看这边都OK，哇塞！
นี่ครับ บรรยากาศสองฝั่ง มาชมไฟใกล้ๆกันเลยครับ บรรยากาศฝั่งขวานะ
哦哦
ฝั่งซ้ายต้องรออีก
哦，拍成那个照片了，
ฝั่งซ้ายต้องรออีกสักครู่นะครับ
看，那个手机腿得好好皮啊，
นี่ครับฝั่ง
可以往上一点。啊，
ซ้ายครับผม
反正没有断过哦。
ฝั่งซ้ายของเรา อยู่ด้านหน้าครับ
抬头抓不到视频。可以可以可以，刚好老天完我们切到新点子，OK 的，完全 OK。哦，
มาดูฝั่งซ้ายครับไฟสวยงามมากเลย
不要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 ，真的不不这里，就是太小城市的那种。哇，好对。
เรามาดูไปตามเราไปครับ
对对对对，然后我半边脸，对捂脸。
ไปต่อครับชมด้านหลัง บรรยากาศ สองฝั่ง
小猫在开的吗？没有。
โอ้ นี่ก็พูด
我刚才我们包了一
ตอนนี้เราก็รอไฟแดงครับติดไฟแดง
腿放松一点，翘起来，不要完全的搭在上面。
ติดไฟแดงอยู่เรา ไปต่อ
三、
ด้านหน้า
二，
ไปดูบรรยากาศสองข้างทางไปชมไฟแสงสีเสียงและชม
你要不要把衣服外套脱一下？有点透气，
ของดีๆ
还可以 P。
ของดีจาก
脱，
Shanghai ครับผมว่ามัน
脱了脱了，好看，脱了才好看啊！
สวยงามขนาดไหน
ดูข้างหลังก็สวยงามนะครับ
全脱，
รอไฟแดงครับรอไฟแดงรอไฟแดงไปแล้วก็
全脱，相信我，相信我，全脱，这样垮在地上不好看。
รถขยับนะมาดูสองข้างทางครับ ไฟข้างหลัง
来来来，这才对嘛！我操，呜，辣辣妹，
อันนี้ร้านเอ้ย
我观光车上最辣的
ไอ้นี
对，呜，怎么那么会摆啊！我天哪，我又要学了，
่ นู่นครับนู่นฝั่งนี้สวยฝั่งนี้สวย
我等会要补两张。
แจ๋วครับแจ๋วงานนี้แจ๋ว ไปต่อ
来，再来，
ตอนนี้เราก็ถึงชินเทียนตี้แล้วครับผม ชินเทียนตี้ครับไปดูด้านหน้ากันเลยนี่บนรถ สวยงาม ตอนนี้เราก็ถึงนี่แล้ว อะไรนะห้าง shopping mall ชิงเทนตี้ซ้ายขวา ก็เป็นห้างครับแล้วก็มีของขาย สองข้างทางตอนนี้เราอยู่บนรถอยู่นะ อยู่บนรถอยู่แล้วก็ด้านหลัง ฝั่งขวานี่ก็เป็น shopping mall ครับ
K11 K11
แล้วก็สักครู่เราก็จะไป สักครู่ไปชมภาพบรรยากาศกันต่อครับสองข้างทางเหมือนเดิมก็ฝากใครชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ในช่อง YouTube เม้งคอนหวัน
二，回头了，来，3、2、1，哦哦，可以。
ครับผมเมื่อสักครู่เราก็ อะไรนะไปนั่งรถบัสชมไฟรอบเมืองสองฝั่งมาแล้วว่าเป็นยังไงตอนนี้เราก็มาอยู่ที่นี่เลยครับชมไฟต่อ ได้ยินบอกไม่รู้นะมาชมไฟต่อที่ People Square ไปดูตรงนี้เป็นอะไรนะถนนคนเดินคล้ายๆถนนเข้าซานบ้านเฮาครับผม
ข่าวสารบ้านเรา
นี่ครับ ไฟ ภาษาจีนนี่อ่านว่า อะไรไม่รู้นะ เอื้อระบัว นี่ครับ ถนนนี้ยาวไปถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้ครับด้านหลังยาวไปถึงไหว้ทาน ครับผม ก็เมื่อสักครู่เราก็ได้ไปชมนั่งรถทัวร์ชม ไฟสองข้างทางแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถนน People Square ครับ ด้านหลังเป็นรถนะระวังรถไฟเขียวไฟแดงอยู่ ใจเย็นตำรวจรออยู่ นี่ครับเราจะเดิน เยี่ยมชมสองข้างทางถนน People Square เป็นแหล่งช้อปปิ้งแหล่งท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวคนไหนมาก็ต้องมาเดินแถวนี้ครับถนนยาวประมาณกิโล ถึง1กิโลครึ่ง2กิโลโดยประมาณ ก็โอเคเราจะปิดคลิปกันตรงนี้ ปิดคลิปช่องเม้งคอนหวันพาเที่ยวใน Shanghai ก็เพื่อนๆชมอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe เป็นกำลังใจให้เม้งคอนหวันทำคลิปต่อไปแล้วก็ไปเที่ยวต่อบ๊ายบาย นี่ครับเราก็มาเจอคนไทยปะเนี่ย คนไทย
คนไทยครับคนไทย
คนไทย
คนไทยคนไทยครับคนไทย